สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พามาดูต้นมะม่วงหิมพานต์เป็นเทศกาลการออกดอกแล้วนะครับ จ่อดอกแล้ว มะม่วงหิมพานต์นี่เป็นพืชเศรษฐกิจตัวหนึ่งที่ผมเคยนำเรียนไปหลาย อี พี นะครับว่าน่าปลูก อันนี้ ปีนี้กับปีที่แล้วนี่ไม่แตกต่างนะครับ ปีนี้ก็ถ้าไม่มีอะไร ผิดพลาด อากาศไม่แปรปรวนวิปริต มากเกินไป ปีนี้หมานนะครับ เหมือนเดิมเหมือนกับปีที่แล้ว หมายความว่า ออกเยอะ ดอกออกเยอะ อันนี้เป็นรุ่นแรกนะครับ ออกมา มะม่วงหิมพานต์นี้จะแตกต่างจาก มะม่วง ธรรมดา มะม่วงหิมพานต์ในการออกดอกก็คือจะแทงยอด แทงใบอ่อนแทงยอดออกมา เสร็จสับเรียบร้อยก็จะแทงดอกนะครับ คงเห็น แต่ถ้าเป็น มะม่วง พันธุ์อื่นๆนะครับ เช่นมะม่วงแก้วมะม่วงเบาใต้ เขียวเสวยน้ำดอกไม้อย่างนี้นะครับ ถ้าแทงยอดแล้ว ก็จะเป็นยอดเป็นใบอ่อนไปเลย เปอร์เซ็นต์ในการที่จะ แทงดอกนี้จะมี มี มีน้อยนะครับ อันนี้คือข้อแตกต่าง ฉะนั้นมะม่วงหิมพานต์นี้จะ แทงยอดอ่อนออกใบแตก ออกมาเสร็จสับเรียบร้อยถึงจะมีดอกออกมา จ่อดอกเยอะแยะเลยนะครับ ปีนี้ เหมือนกับปีที่แล้ว ก็ถ้าราคา พืชผลเหมือนกับยางพารานะครับ ยางพาราช่วงนี้ก็แตะแตะสามสิบบาท ยาง ก้อนถ้วยนะครับ เป็นยางก้อน สิบวันสิบมีดกรีดแล้วขาย ราคาดีมากเลยนะครับช่วงนี้ แต่เป็นช่วงปลาย ฤดูปลายปลายการเก็บเกี่ยวแล้วนะครับสำหรับยางพารา ก็สำหรับผมก็จะปลูกต้นไม้ที่เป็นพืชเศรษฐกิจหลากหลายรูปแบบหลากหลายประเภท หนึ่งในนั้นก็นี่แหละครับ มะม่วงหิมพานต์ ผมแต่งกิ่งนะครับ ปีที่แล้วนี่ กิ่งติดดินเลย แต่ปีนี้ก็เพื่อต้องการใช้พื้นที่ข้างล่าง ก็เลยปรับแต่งกิ่งให้สูงขึ้น นะครับ เปิดโล่งเพื่อให้โดนแดดโดนอากาศจะได้ออกซิเจนเยอะๆ เปอร์เซ็นต์การ ติดลูกก็จะสูงนะครับ จากประสบการณ์หลายปีที่ผ่านมา ต้น สองพัน กว่านี้ได้นะครับ ถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้ อายุต้นนี้ก็ ห้า ปีกว่าแล้ว พันธุ์ที่ผมแนะนำ ก็คือศรีสะเกษ หกสิบขีดหนึ่งนะครับ ดกเป็นดกสำหรับพันธุ์พันธุ์นี้ หลายคนอาจจะมีประสบการณ์ที่แตกต่างอันนั้นก็แล้วแต่ท่านไปนะครับ แต่สำหรับผมแล้ว มะม่วงหิมพานต์ พันธุ์ในใจที่เห็นผลแล้วก็คือพันธุ์ศรีสะเกษ หกสิบขีดหนึ่ง ประมาณนี้นะครับ รอบๆต้นทั้งทางทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกทิศตะวันตกไม่มีอะไรแตกต่างกันเลยนั่นก็หมายความว่า ดกเป็นดกดกคักดกแน่ครับพี่นี่ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับให้อยู่ดีมีแห้ง แข็งแรงร่ำรวยทุกผู้ทุกคนนะครับสวัสดีครับ